บ้านโนนสูง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านแพ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นหมู่บ้านขนาดเล็ก มีจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หลังคาเรือน มีประชากร สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คน อยู่ห่างจากอำเภอคูเมือง ประมาณ แปด กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดบุรีรัมย์ ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาและรับจ้างทั่วไป วิถีชีวิตของคนบ้านโนนสูง มีความรักสามัคคี มีความเอื้ออาทร มีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย คนในชุมชนยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา มีวัดสุพลสัทธาราม เป็นศูนย์รวมของทุกคนในหมู่บ้าน บ้านโนนสูงอยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปะเคียบ ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านโนนสูงประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน สิบห้า คน และอสม.นพพร ขำรักษา คือหนึ่งในความภาคภูมิใจของบ้านโนนสูงและชาวบุรีรัมย์ ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่น ระดับเขตสุขภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขาสุขภาพจิตชุมชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนพพร ขำรักษา อาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่น ระดับเขตสุขภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขาสุขภาพจิตชุมชน ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปี เป็นอสม หมู่หนึ่ง บ้านโนนสูง ตำบลบ้านแพ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นอสม ยี่สิบสี่ ปี แรงบันดาลใจที่ทำให้ดิฉันอยากเป็นอสมนะคะ ย้อนไปเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม แม่ดิฉันได้ป่วยด้วยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะคะ พ่อจึงให้ดิฉันมาดูแลแม่แทน แล้วมีท่านอบต.มาเห็นที่ดิฉันดูแลด้วยความเอาใจใส่ จึงขอให้ดิฉันไปเป็นอสมประจำหมู่บ้านโนนสูงให้ ในสมัยนั้นยังไม่มีค่าตอบแทน ดิฉันก็เต็มใจที่จะทำหน้าที่อสมเรื่อยมานะคะ
อสม.นพพร คำรักษา เป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของการดูแลสุขภาพ อีกทั้งยังปลูกผักสวนครัวที่ปลอดสารพิษสำหรับบริโภคในครัวเรือน และส่งเสริมการปลูกผักในครัวเรือน ตลอดจนดูแลรักษาสภาพแวดล้อมภายในครัวเรือนและหมู่บ้านให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดี เป็นบุคคลที่มีความขยันหมั่นเพียร สนใจศึกษาหาความรู้จากการเข้าร่วมประชุมอบรม จากหนังสือ หรือการศึกษาจากอินเทอร์เน็ต โดยจะเข้าร่วมประชุมต่างๆที่ได้รับการเชิญทุกครั้งไม่เคยขาด พร้อมทั้งได้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้มาถ่ายทอดให้แก่สมาชิกในครอบครัวและประชาชนในชุมชน ผ่านทางการประชุมประจำเดือน ถ่ายทอดความรู้ที่ได้ให้แก่อสม.ผ่านการประชุมประจำเดือนอสม.และมีการส่งต่อความรู้ต่างๆที่ได้รับผ่านหอกระจายข่าวของหมู่บ้าน อสม.นพพร มักจะเป็นจิตอาสาในการช่วยเหลืองานชุมชน และได้รับความไว้วางใจให้ได้รับบทบาทหรือหน้าที่ที่สำคัญเสมอ เช่น งานวัด งานโรงเรียน งานศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก งานที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุข ตลอดจนงานต่างๆในชุมชน เป็นผู้ที่มีความสามารถในการประสานงาน และเป็นผู้นำด้านการพัฒนาหมู่บ้าน และสถานบริการสาธารณสุขในชุมชน โดยการทำงานจะเน้นหลักการมีส่วนร่วม คือ ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมตรวจสอบ ร่วมแก้ไขปัญหา และร่วมรับผิดชอบของชุมชนเป็นหลัก อสม.นพพร จะเน้นการทำงานโดยใช้รูปแบบการทำงานเป็นทีม มีการมอบหมายงานรับผิดชอบ กระจายงาน และแบ่งงานในระหว่างทีมงาน ซึ่งทำให้งานแต่ละอย่างสามารถดำเนินกิจกรรมลุล่วงไปได้ด้วยดี ในการทำงานที่มีประสิทธิภาพของอสม.นพพรและทีม ทำให้เกิดการค้นพบปัญหาที่สำคัญของหมู่บ้านโนนสูง นั่นก็คือปัญหาด้านสุขภาพจิต โดยหลักการทำงานที่อสม.นพพรนำมาใช้ สอดคล้องกับหลักการสามส คือ สอดส่องมองหา อสม.สามารถสอดส่องมองหา เพื่อสามารถเข้าถึงกลุ่มเสี่ยงต่อปัญหาด้านสุขภาพจิตในชุมชน ใส่ใจรับฟัง ฟังอย่างตั้งใจ ให้คำปรึกษา มีความเห็นอกเห็นใจและจริงใจ ไม่มีความอคติ มีการเก็บรักษาความลับ ช่วยให้ความรู้สึกสงบ ให้เขาจัดการกับอารมณ์ของตนเองได้ และส่งต่อเพื่อให้ประชาชนที่มีปัญหาได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง การทำงานด้านสุขภาพจิตในชุมชนของอสม.นพพร ได้มีการส่งเสริมสุขภาพจิตตามกลุ่มวัยต่างๆ ลงเยี่ยมบ้านและคัดกรองสุขภาพจิตหญิงตั้งครรภ์และหญิงหลังคลอด คัดกรองและส่งเสริมพัฒนาการเด็ก ศูนย์ถึงห้า ปี คัดกรองสุขภาพ ส่งเสริมสุขภาพจิต กลุ่มเด็กวัยเรียนและวัยรุ่น ส่งเสริมให้มีกิจกรรมการออกกำลังกาย มีการเฝ้าระวังปัญหาสุขภาพจิตกลุ่มวัยทำงาน ฝึกให้มีการผ่อนคลายความเครียด การใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ การเข้าวัดนั่งสมาธิ ลงเยี่ยมบ้าน กลุ่มผู้ด้อยโอกาส ให้กำลังใจและประสานความช่วยเหลือ ร่วมกับเพื่อนอสม.เยี่ยมบ้านผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ติดตามการรักษาให้กินยาอย่างต่อเนื่อง และให้ไปพบแพทย์ตามนัด ในระหว่างที่อสม.นพพรได้ทำงานด้านสุขภาพจิตชุมชน เกิดพบปัญหาผู้ป่วยจิตเวชรายหนึ่ง เดิมทีมีพ่อดูแล แต่เนื่องด้วยพ่อเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง จึงทำให้ผู้ป่วยรายนี้ขาดผู้ดูแล และไม่สามารถดูแลตนเองได้ ขาดยา เกิดอาการกำเริบ เดินไปมา ไม่หลับไม่นอน พูดบ่นคนเดียว จึงทำให้อสม.นพพร พยายามที่จะหาวิธีดูแลผู้ป่วยรายนี้ จึงเกิดนวัตกรรม แผงยารักใจขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะให้ผู้ป่วยรายนี้ได้รับยาอย่างต่อเนื่อง ผลการจัดทำนวัตกรรมแผงยารักใจ ทำให้ผู้ป่วยไม่มีอาการกำเริบ กินยาอย่างต่อเนื่อง และไปพบแพทย์ตามนัด ผู้ป่วยและญาติเกิดความพึงพอใจเป็นอย่างมาก ตลอดระยะเวลาของการเป็นอสม.ดีเด่นด้านสุขภาพจิตชุมชน ทำให้อสม.นพพรเกิดความภาคภูมิใจที่ทำให้ประชาชนบ้านโนนสูงได้รับการคัดกรองและเฝ้าระวังปัญหาสุขภาพจิต ผู้สูงอายุได้รับการดูแลจากครอบครัวและคนในชุมชน มีจิตอาสาช่วยดูแลผู้สูงอายุที่ขาดผู้ดูแล ประชาชนทั้งห้ากลุ่มวัยได้รับการดูแลทั้งกายและใจ ผู้ป่วยจิตเวชทุกคนได้รับการดูแลจากครอบครัวและชุมชน ไม่ขาดยา ดำเนินชีวิตได้ปกติ ผู้ป่วยจิตเวชและครอบครัวมีความพึงพอใจและมีกำลังใจ